เก็บอารมณ์อาจจะไม่ได้แนะนําการเดินต้องเท้าวางเท้าเป็นเลขสิบเอ็ดคือการเดินปลายเท้าต้องตรงต,รง,ตรงกันนั่นคือการลักษณะการเดินที่มีสติแต่พอเราเดินไปแล้วปลายเท้ามันแยกจากกันเป็นความเคยชินที่เราชินมา,มาตลอดชีวิตนั่นแหละคเพื่อการฝึกฝนเนี่ยเราจะ ปรับเท้าให้ตรงเลยเสมอที้เป็นงานศึกษาแล้วการสร้างความเคยชินใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราเดินอย่างมีสติได้ง่ายขึ้น เลขตัวเลขทกต้อน่าจะเป็นสองร้อยห้ารอคาสิบห้เรานะทุกคนได้เริ่มรุจุดไหนก็ได้แล้วาจตรงนั้นได้ เบรกแบบชาวโลกเบรกแบบธรรม,มกะก็คือเบรกแล้วต้องได้สติสมาธิปัญญาขึ้นมาไม่ใช่เบรกไปแล้วเกิดโภพภะโท,โทสามโมหะตัณหามนาทิทธิอันนั้นแบบทางโลกแต่เบรกแล้รทำละเบรกแล้วต้องได้ศีลสัสมฤทธิปัญญาขึ้นทีนี้มาให้กันบ้างว่าเดินรอบจะถามทีและคนหรือถามเป็นลายสึ่ง เป็นลายกลุ่มทั้งหมดคุณนันนมีความเห็นว่ายางไงก็จะถามทีลวคนว่าได้กี่ก้าวหรือจะถามว่าทั้งหมดโดยรวมวได้เท่าไหร่ถึงจะได้คำตอบใกล้เคียงแล้วไเรื่อยๆเมื่อกีมาบอกว่าบวกลบห้าเนี่ยน้อยไปไหม เขาบวกลบสิบเพราะบางคนกยาเาสไม่เท่ากันลบสิบจะมากไหมไมมากนะห้าแครงมั้กลบห้าแค่ครึงกว่นะเอาเหลคุเจนได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบ้าแล้วยี่สิบสี่คุณนะน ยอมยมยมประจวบแล้วอสิบหกตัวใหญ่ก้าวยาวแต่ทำไมมันเยอะจังคุณสุริพรอยเรอสิีเขตคุณดพ่อ ร้อยสีเอ๊ะคนตัวใหญ่เก้ายาวทำไมมันเยอะแทนที่อาตมาเลขเก้าสั้นคุณวิชัยร้อยสี่สิบร้อยสี่สามร้อยสี่สิบสามกร้บคนจริงคนใหญ่เก้ายาวน่าจะเป็นร2 0ยยี่หรือร้อยยี่ห้เ่นีครับมีเหตุใจที่หลวงพ่อว่าถ้าเจอเลขสิบแนี้มันช็จะได้ระยะเก้า หลยฮะเลยอ๋อคุณก็ต้องชะลอตัวเองคุณอย่ตามก็ด้อันนี้แสดงคุณเพลินแล้วคือแ้าไปตามคนหน้าคุณก็จะตามไปดิแต่เห็นว่าคนหน้าขาดใกล้เ okay. กินไปคุณก็ชะลอตัวเองนับช้าลง่อให้เขาไปห่างก่อนคุณจะก้าวตามอันแสดงคุณเพลินแล้วอันนี้คือวิธีที่จะรู้ว่ามีสติหรือไม่มีสติถ้าคุณตามคนอื่นไปชนจน ข้างหน้าทะลักนี่แสดงว่าคุณก็บืนไปแต่ถ้าหากว่าใกล้ไปคุณค่อยชะลอตัวให้หก็ห่างไปสักเม็ดคุณก็ค่อยก้าวต่อนี่คือวิธีการคุณกบได้เท่าไหร่ได้ยี่สี่คุณตัดยี่สิบหกคุณกาญจนานคุณอะไรไทย กันสองครั้งตอนนี้สรุปได้แล้วส่วนใหญ่ใครบ้างที่ระหว่างร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสามสิบห้ายกมือขึ้นในสเกลร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสามสิบห้าได้ได้งคืนเอาอเรอบแรกเอารอบที่ชัดเจนร้อยห้า คุณก็ต้องยกมือพอระหว่าง125-135คุณอนั้นต์132คือตัวเลขที่ใกล้เขียงที่สุดคือเอามารับสองรอบรอบแรก134รอบที่สองก็134มาอยู่ยในในเกณฑ์นี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในไม่เกิน125และไม่เกิน135ที่ข้ามาตรฐานนะแต่ามานันยังสงสัยคุณประจวบคุณพ่อและคุณวิชัยทำให้าาขึ้นถึง1 6 0 เอออันนี้ถ้าจะต้องให้เป็นใหม่ยอมรันะอยู่ในเกณฑ์นี้นะอันนี้คือส่วนหนึ่งตรวจสอบความแน่นอนใครบ้างที่พี่มากกว่านี้มีไหมถึงร้อยเพื่อนคุณพ่อไปจวบร้อยหกสิบเจ็ดสีบไพมีไหมยกมือขึ้นไม่มีใครต่ำกว่าร้อยี่สิบก็ไม่มีนะใครต่ำกว่าร้อยยี่ห้ายี่สิบสี่ อ๋อสองรอบเลยนะไปใส้งคุณเก้ายาวนะเออนี่เนี่ยสมผลสมผลเนี่ยคุณกบเนี่ยนะเพราะตัวมันใหญ่ก้าวยาวจะน้องจำนวนมันจะลดลงแต่สําหรับตัวเล็กก้าวมันสั้นมันไปเยอะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมใครเกินร้อยสามสิบห้ามันยกระดขึ้นเกินไปเยอะไหมร้อยห้าสิบเก้าถาจะได้คนที่ร้อยห้าสิบไปแล้วจะได้นับใหม่ก็ได้ไหม ก็โอเคอันนี้เป็นเกมนะเพื่อที่จะให้เห็นว่าเราจะเดินอย่างไรในการเปล่อย่างมีสติได้อันนี้ได้สมาธิรู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะแล้วก็เดินแล้วให้รักษาเท้าเป็น9ก้าสิบเอ็ดตลอดได้สติเราสามารถรู้ตัวได้ตลอดว่าเรากําลังขณะที่เดินไปเพลอคิดกี่ครั้งหรือไม่คิดไม่เลอเลยเป็นปัญญา เห็นไหมได้ทั้งสติสัมปัญญะในตัวเสร็จอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในฝ่ายธรรมะด้านวิปัสสนานต้องทำโมเดลให้กับสังคมในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางด้านโดยเฉพาะทางด้านาศาสนาธรรมะกบบมั่วมานามที่สุดเลยแล้วประเทศชาติมันเป็นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์ท่านใช้ว่าเมื่อคืนไม่น่าอะไรเป็นพระทำไมทำเยื่อเยอะแบบนี้น่าจะกระทัดรัดชัดเจนรวดเร็ว เป็นแบบอย่างแต่ภาะก็เป็นแบบอย่างความยืดเยื้อเสียเวลาไม่เป็นระเบียบดังนั้นเองจะต้องมีการศาสนาครั้งใหญ่ยมประโยชน์ในแ่องศาสนาก็ยันยุคห่างๆจะต้องไปช่วยกันทําเรื่องนี้แต่ว่าต้องไปทาบทเรียนที่เรามาปฏิบัติเรื่องนี้ให้ได้ซสก่อนว่าเราทําตัวเองได้ไหมถ้าทำตัวเองได้สังคมก็น่าจะทําได้แต่ในเมื่อระบบส่วนใหญ่ทำกับตัวเองไม่ได้ก็สังคมไทยก็ล้มเหลวผู้ศาสนาไม่เหมาะสมกับเมืองไทย ก็สมแล้วที่จะต้องเป็น伊斯兰โดยมีคิดในโอกาสต่อไปเหมือนที่อินเดียน,นะเพราะฉะนั้นเราจะรักษาพุทธศาสนาไว้ได้ต่เมื่อรักษาเราให้มีสติสัมปัญญะเราจะไปโทษสังคมเพราะเราก็ยังทำอย่างที่เรา,าสังคมคนยัเป็นยังไม่ได้แลงนั้นยังทาไม่ได้มันหมายถึงคุณภาพส่วนรวมว่าคุณภาพของคนไทยทั่วไปไม่เหมาะที่จะเป็นพุทธเราจะตัดสินใจได้แต่ใน,นเมื่อเรามางเนีี้เราปฏิบัติกันทั้งเจ็ดวันเนี่ย เราได้สติสัมรูปัญญาเพิ่มขึ้นไหมถ้าเพิ่มขึ้นไอ้เราทาได้เนี่ยไม่ได้คนอ่อนแอี่สูจ์อย่างพวกเด็กๆของเราเนี่ยยังทําได้ทั่วไปก็ต้องทําได้แต่ว่าการจัดระบบเป็นเรื่องสําคัญมาเองนั้นหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาพอมาเป็นคนสองโลกโลกตวันตและโลกตวัดอกเอาระบบตรงนตมาจัดการตรงดอกเอาระบบตรันอกไปจัดการตวันตแล้วได้ประสบการณ์มาเพื่อพัฒนา ชาวพุทธไทยของเราโดยเฉพาะพระทรรงสังกายนาก่อนแต่ถ้าทนามาได้ม่วนสัญ,ญ,ญ,ญาจะทนไม่ค่อยได้ทุกซ้อมอีกทีเดียวไปลวงตาไก่ยังไม่กล้าไปจับมือสาเลยด้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นระบบที่ที่เราจะต้องตามเหตุตามปัจจัยเราจะต้องีเป๊ะๆไปเลยเป็นปเรื่องของรูปทั้งหมดใช้ไม่ได้เป็นสมถะคนก็ติสมถะแค่นั้นเองนี่เป็นเรนื่องของนามที่สบายผ่อนคลายตามเรื่องตามราว ก็ไม่ได้นเรื่องขอยวิปัสนาสุตรงให้สัดส่วนระหว่างสมถะกับวิปัสนาให้ให้พอดีกันเป็นมัชฌิมาถ้าคุณโตรงไปทางสมถะก็เป็นอัตถิมัธนโยกถ้าคุณโตงไปด้านวิปัสนาคุณก็เป็นการมาสุขกานิยโยกแตุ่ทธเจ้าท้านให้อยู่ตรงกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาสัสมสัดส่วนเพราะในชิงมัมีทั้งเกิดทั้งดับคุณจะบาลานซ์เกิดดับได้อย่างไรขั้วไฟที่ด้นอนสวางมันมีนกยติโพนก็ โพสิโพในอาจารยสูญเท่าเท่ากันมนถึงสว่าง,ง,งถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งท่านนกาทีฟมากกว่าโพสิิโพสิิมากกว่านกเทีฟไฟมีสว่างก็ได้ไมันจะเกิดการแป๊บๆแบ๊บๆหร,ร,ร,รือดับอันนี้ถ้าคุณไปจวกทางานไฟฟ้าจะเข้าใจดีใช่ไหมความบาลานซ์ของบวกและลสสมบ,ะละบมันจะเป็นแสงสว่างความบาลานซ์เกิดและดับมันจะเป็นแสงสว่างความบาลานซ์ของสมระวิปาสนามันจะเป็นแสงสว่างนั่นคือเป็นสว่วนที่นําทางเราไป อันนี้ในส่วนที่เราเบรคนะฮเราไปคุณสุธิพรเรการรำลการพ่อนะครับตัวลกท่านแล้วก็สวัสดีย่าจําทุกท่านนะครับก็ทีผมก็ปฏิบัติมาถ้า ทุกสายอดีนะครับก็จริงๆก็ขอโมทนาทุกท่านนะครับที่ได้มาเจอเส้นหนาข่ายนี้นะครับผมหลงอยู่ประมาณสิบปีนะครับหาทางที่จะออกให้ได้นะครับให้เจอนะครับอยากจะาะบายข้อนานะครับแต่ไม่มีโอกาสไม่มีที่มีเวลาคอร์นะครับครั้งนี้เราขอบุณที่สุนทานะครับที่จัดนะครับเอาการอภิษฐานนะครับผมขอยอนรับตรงนี้ก่อนนะครับ จะเป็นเป็นเป็นเคสในหลายๆท่านนะครับคือตอนนี้มั่วผมมันไม่มีนะครับมันไม่มีคือมันก็มีนะครับคือเมื่อก่อนมั่วมากนะครับเพราะว่าคนที่ม่วที่นี่อาจจะไม่เจอท้างผมก็ได้นะครับเดินทางจะโปงนะครับถลุอีกทางนะครับนะครับชนต้นไม้ไม่มีนะครับผู้มีหลับนะครับขณะผู้มีหลับไปด้วยก็ไม่มีนะครับคืองั่วมากจริงนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็มีอยู่าระหนึ่งนะครับก็คือเงินรอนรอกาเรียนค่ากิจการนะครับมันง่วงทำอะไรไม่ได้นั่งไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้คือพยายามดูตัวตลอดเวลาในใีชเป็นประจำนนะครับทำไรคือเราเราก็ต่อก่อใช้เวลาพูดนะครับเดินๆเดินนไม่ได้นะขาเจ็บเดินไม่ได้ใช้เวลาพูด